ทำไมตัวผมมันไหลจังวะ
ได้ยังไง
อยากได้เก้าอี้ใหม่แล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว
โตแล้วมันอ่ะ
ไม่ได้ถูก
ไอเอฟโดด
เอาแล้วพี่เอาจริงไม่ไม่ไม่เอาจริงเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน เมื่อกี้คือที่ผมตบปุ่มมันเนี่ยคือผมเห็นพี่เอสโดดท่อว่ะผมโหวตเลย
เออเออผมกดผมกดใจเย็นใจเย็น
หัวไข่อะหัวไข่
for เจมส์ซีคอนเนอร์ด้วย
เฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยวก่อน
impostor ไม่เป็นนัว
เต้นัวเต้เป็นผี
พี่กายโดดออกมาจากทีวีพี่กายโดดออกมาจากทีวี
ใช่ใช่
แกเป็นจูออนหรือเปล่า
พี่เป็นจูออนอะไรวะทีนี้ผมกำลังมอง
เดี๋ยว
ผมมอง
ผมอยู่ห้องแอดมินกับอาริฟีนแล้วก็เจมส์
พี่พี่ฟุกทำไมเสียงเสียงมันเหมือนแบบรอชาร์จแบบ
เฮ้ยฟังฟัง
พูดอะไรเงี้ย
ผมอยู่ห้องแอดมินกับเจมส์กับกับอาอา
You fake mother
ผมอะเชื่อพี่ฟุกนะเพราะว่าจริงๆอะถ้าสมมุติเราดูที่ความเชื่อมโยงแล้วแรงจูงใจอ่ะคนที่แค้นพี่เอที่สุดคือพี่ฟุก
ไม่ไม่ไม่ใจเย็น
เมื่อกี้
คือคือทีนี้ก็คือพอพอพี่กับอ่าเจมส์อยู่ด้วยกัน
หายใจไม่ทันพี่ฟุกหายใจไม่ทันแล้ว
พี่พี่เจมส์พี่เจมส์ถ่วงเวลาพี่เจมส์เป็น
อันนี้พี่ฟุกไม่ได้เป็นแน่นอนเพราะว่าดูจาก react ที่เราดูพี่ฟุกแข่งอ่ะคือพี่ฟุกแม่งพยายามที่จะอธิบาย
ใช่
ใช่คือตอนนี้แขนพี่ฟุกจะแบบว่าสะบัด
คือตอนนี้กำลังกำไม่อยู่
อธิบายแขนหายใจไม่ทัน
อยากตาย
พี่เห็นคอย
เล่นเลยมึงเล่นกันเลยสัส
พี่พี่พี่ต้องบอกแล้วผมกับพี่โอเต้สแกนผม
โอเคถ้างั้นก็สี่คนเอาพี่เอกจะเอาใช่ไหมได้ดิพี่แหละพี่
You know the problem
รู้สึกว่า
เฮ้ยเจมีเจมีสแกนใช่ไหม
มีสิ
งั้นถ้าถ้าไปตรวจเจอว่าเจมมีจริง
มีจริงครับดูยูนิฟอร์มพี่ด้วยพี่เป็นหมอพี่มีสแกนอยู่แล้ว
เมื่อวานพี่ก็เป็นหมอ
พี่
มันอะไรตอนนี้เนี่ยวนเลยดีกว่าเอาวนเลยอ่ะ skip ไปพี่
เจมดูคิวด้วยกูจริงจังนะเนี่ยเจม
Today your ass.
ไป
พี่เบิร์ดชอบ quest ดีมากนะ
รถพี่เบิร์ดโคตรแรง
What the fuck was that?
กู
เดี๋ยวก่อนโอ้โหกำลังจะ
กูเอาจริง
ใครมันมีสแกนบ้าง
ฮะเขาอยู่ตรงสแกนกันหมดเลยเจมส์ฮะ
กูก็อยู่
เจม
ก่อนกูอยู่ก่อน
ไม่ไม่ คือพวกผมมีพี่สแกนพี่เจมพี่จะอยู่ไหน
สแกนกับแพทก่อนเลยเมื่อกี้
อ้าวเหรอเมื่อกี้อ๋อเพราะว่าสี
เอาแพทสแกนป่ะ
ว่าตาหนวก
แพทสแกนเสร็จแพทวิ่งคนเดียวเพราะว่าแพทอะมีแล้วแพทวิ่งตรงมาเลยเว้ย
แล้วเธอสแกนกับใคร
เมื่อกี้ทัน
มันไม่มีใครมาแล้วมีพี่เจมยืนอยู่เว้ย
ทัน waiting for น้องแพท
พี่อะ
ไม่รู้
พวกพี่อะ
ไม่รู้
น้องเพชรไม่มีสแกนน้องเพชรไม่ยอม waiting
หนูสแกนเสร็จตั้งแต่เสร็จแรกแล้วพี่เอกพี่เอกมาตรงนี้
ใช่
ผม waiting for น้องแพทนะเมื่อกี้พี่เอก
อะไรนะ
waiting for น้องแพทพี่ไม่เห็นเหรอ
ไม่มี
ผมพูพี่เอกว่ะผมพูพี่เอกพี่เอกติดกับผมตลอดเวลาเลยเมื่อกี้
ใช่
ก็เลย double kill ไปด้วยกันทั้งสองคนเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผมอยู่กับพี่ฟุกตลอดเลย
อันนี้คือพี่เบิร์ดตายน้องพี่ตายคือ
แล้วปล่อยให้ขโมยสแกนเลย
คือดูไม่ออกเหรอว่า
ผมผมเสียใจจังเลยว่ะ
นักราชจัง
ส้ม
ใจนึกว่าโดน
เออกายซินเนเตอร์สแกนแล้วครับ
พี่เจมรู้ได้ไงอ่ะ
มีคนสแกนให้กายเมื่อกี้
ไม่จริง
ให้ผมก็เล่าก่อนนะวิ่งลงมาแอดมินแล้วผมดูในกล้องอ่ามีคนอยู่ข้างบนสามหรือสี่คนไม่รู้แล้วผมก็วิ่งกลับเครื่องที่ไปจอดแล้วก็เจอศพอ่าผมเห็นอาลีฟีนมาดูกล้องกับผม
เมื่อกี้เราอยู่หน้าห้องกล้องไม่เห็นมีใครเลยใช่ไหมเต้
คือถ้าไม่พี่เอสก็พี่ฟุกใช่ไหม
พี่กายพี่กาย
แล้วหมออยู่
กายผมอยากรู้ข้อมูลก่อนเผื่อพี่ตายเออใครสแกนกับพี่บ้าง
มีพี่กับแพทสองคนพี่เจมไม่เกี่ยว
ไอ้หมอ
พี่เจมายืนทำอะไรไม่รู้แล้วก็อยู่นี่ก็พูดว่ากายสแกนแล้วกูสแกนให้กูงงเลย
เจ้าหน้าที่
อะไรวะ
เจ้าหน้าที่สแกนให้
ต้องโหวตใครเนี่ยเต้
ผมโหวตพี่ผมโหวตพี่เอสอะ
ไอ้หมอ
ลบแล้วแล้วลบเอาเติมคิวแล้ว
ข้อมูลที่ผมพูดเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เหรอ
ไอ้เต้ไปไหนแล้วไอ้หายเต้หายเต้อยู่นี่
Come on over here. Come on over here. Okay, mate.
คือผมเอฟพี่ฟุกอ่ะยืนกลางแข็งตรงเทคนิคสามคนแล้วผมมาดูชีพจรคือเจมส์ตาย
มันจะไปดูขวาล่าง
จูมาครอมดี
พี่ฟุก
เอาทีนี้ก็เหลือน้องแพทดิ
อะไร
พี่กายน่าจะเห็นผมในกล้องอยู่ซ้ายล่างถูกป่ะ
ไม่ได้ดู
ร้อย
กดกดไม่ทั่วกดไม่ทั่ว
ผมมาอยู่ พีเอสพีเอส
เรียบร้อย
งั้นข้อมูลที่คุณบอกมาก็ถูกกันดิ
มันพร้อมมี
พีเอสพีเอสไม่ได้เป็นพี่พีเอสไม่ได้เป็นล้านเปอร์เซ็นต์
ทำไมพี่เอส
พี่เอสแต่ไม่ได้ฆ่าศพนี้พี่เอสไม่ได้ฆ่าศพนี้เพราะว่าพี่เอสแต่พยายามเอาศพแรกอ่ะโยนให้พี่ฟุกว่าครั้งต่อไปจะได้
เอ้า
แพทหายไปไหนอ่ะ
มันไม่มีศพแล้วฟุกก็ stick กับคนนู้นคนนี้ทีใช่ไหม
ใช่
โอ้โหไม่ไม่ผมไม่ผมเป็นคนทำจานฟุกเสร็จกับผมประมาณวิสองวิอะ ทำพร้อมกันพี่
โอ้โห
คือผมทำ quest น้ำมันจริงครับสิบวิสองวิไม่เกี่ยวเลยอันนี้พี่ก็ดูผม
คุณฟุกพวกเราอ่ะสู้พวกเขาไม่ได้หรอกพวกเขามีเสียงแบบส่วนมากพวกเรายอมแพ้เถอะ
ไม่เหรอไม่ได้หมดมันออกไปเหรอ
รุ่นรุ่นรุ่น
เฮ้ยไอเลิกคิ้ว
ไอเจมึงไม่สแกนเหรอเพื่อนกูถามก่อนเมื่อกี้ใครเดินสวนผมขวาบนนะนอกจากเจมอ่ะ
เออใช่มีอยู่คนนึง
ยอมรับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมอยู่ห้องไฟรอไฟดับทำไมไฟไม่ดับ
แวบๆแต่จำไม่ได้ว่าใครจำ
จำไม่ได้ว่าเหมือนจะเป็นสีเหมือน
มีดอกไม้ดอกไม้และสีชมพูจำไม่ได้ว่าใคร
ใช่ใช่ใช่
กูอยู่ห้องชืดล่าง
พี่ฟลุกน่ากลัวมาก
พี่เอสพี่รู้ได้ไงว่าผมอยู่ตรงนั้นน่ะพี่เอส
พี่ไปทำ quest แต่พี่เดินตามผมพี่ฟุกมันหมายความว่าอะไรเหรอครับ
พี่รู้ได้ไงว่าผมไปซ้ายล่างอ่ะ
มันหมายความว่าพี่อยากจะดูว่าเจมนั้นเป็นคนใช่ไหมพี่ก็เลยจะไปเดิน cover ครับ
พี่จะไม่ตามเต้อีกแล้ว
เห็นได้ยังไง
เป็นคู่หูนรก
ใช่เห็นได้ยังไง
พี่สแกนกันจริงใช่ไหม
จริง
คนหนึ่ง
มันเชื่อไม่ได้แพท
แกนจริง
พี่เต้เอาผมสงสัยช็อตที่พี่บอกว่าพี่เอสเห็นพี่ได้ไงคือพี่ไม่เห็นใช่ป่ะ
ไม่เห็นมากับเอฟตอนแรกเต้มากับเอฟก่อนใช่ไหมเอฟ
ใช่ใช่ใช่
ใช่อันนี้เอฟยืนยันได้ว่าเดินมาคือเดินจับมือเอฟมาเหมือนตอนไปอนุบาลเลยพี่เอฟก็เดินมาหึ่งเงี้ย
ซ้ายล่างเหรอพี่
พี่โหวตใครเหรอพี่
พี่โหพี่ สามคนบนนะ
ฮะอะไรกัน
เมื่อไหร่กูจะ เมื่อไหร่กูจะทำ quest เสร็จ skip skip อย่ารอ skip อย่ารอ skip
ไม่อย่าเพิ่ง skip อย่าเพิ่ง skip อย่าเพิ่ง skip คือผมจะเล่าเล่าเหตุการณ์ผมไม่ฟังเว้ยคือผมอ่ะจะขึ้นไปที่สแกนเพราะว่าเมื่อกี้มีคนนัดสแกนกับเจมใช่ไหมผมไปอยู่กับพี่ฟุ๊ก
ใครใครนัดสแกนกัน
ไม่รู้เมื่อกี้ที่บอกกันอ่ะผมไปเจอพี่ฟุ๊กกับพี่เอสเว้ยผมก็กลัวผมก็เลยจู vision โดยการวิ่งลงมาในห้อง vital แล้วก็ไปแอบอยู่ตรงมุมเติมน้ำอ่ะแต่ก็
ยังตามเจอ
ใครตามมาใครตามมา
นาคาราชตามมาอยู่โต๊ะตบตุ่ม
ผมอะยังไม่รู้เลยว่าไอเต้มันอยู่ไหนผมก็เลยมารอที่โต๊ะแล้วแล้วไหนวะไอเต้มันอยู่ไหนวะ
กายปะกาย
หนูบริการโนหนึ่ง
มีข้อมูลเด็ดจริงคือแพตตี้เดินตามพี่เอกแล้วพี่เอกตาย
ไม่คือแพทเดินตามแล้วทีเนี้ยแม่งอยู่ตรงข้างล่างอ่ะไอตรงที่จะเข้าห้องแอดมินใช่ปะแล้วพี่เอกอ่ะไม่ยอมเปิดประตูสักทีเว้ยคือประตูแม่งปิดอ่ะแล้วแพทก็แบบยืนรอนานมากว่าเมื่อไหร่จะเปิดอ่ะพี่ไม่เปิดงั้นหนูเปิดให้ หนูก็เลยเปิดให้เว้ยแล้วทีเนี้ยพอเปิดเสร็จใช่ไหมแล้วก็ปิดปิดหน้าจอไฟดับแพทก็หาไม่เจอแล้วเว้ยทีเนี้ย
พี่ว่าไม่ใช่แพทมัน simple เกินไปเว้ยถ้าจะฆ่าพี่เอกเราให้ตัวเองโดนโหวตอ่ะ
ช่วยผมด้วยถ้าผมตาย
มันเป็นเรื่อง เอ้ย
ก็อย่างที่ผมบอกว่าแพตตี้อะฆ่าพี่เอกผมท่องมาแล้วในหัวไม่มีใครเชื่อผมเลย
เอาเอฟไม่เป็น
เอ้าคุณฟุ๊กพี่เจมไอคลิปไอคลิปพี่อะผมเคย